อ๋อ ได้แล้วครับ ตรงมา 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 ขวา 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 เลย ตรงเลย ตรงเลย เลย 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 ตรง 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 ขวา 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 ขวามา ขวามา ขวาอีก ขวาอีก อีก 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 ท่อนไม้แล้วครับ โอ้
สุดยอด ฝีมือมากเลย ฝีมือมากเลย
อ่ะ ถึงท่อนไม้แล้วครับ เดี๋ยวจะทำงานขึ้นครับ ประมาณ 3 ท่อน สักครู่ครับ ครับ จุดตรงนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วครับ ดูทางออก โอ้ ต้องหักกินให้ได้รอบเดียวครับ พื้นที่ตรงนี้ ดินทรายร่วนเลยครับนี่ ดีอยู่ครับที่เมื่อวานฝนตกหนักช่วงเย็น
ถ้าอย่างนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นโห นี่มากับพี่ใหญ่ครับ ซุ่มยุม <laughs> ต่อไปกระแตะพ่องแน่แล้วเลย ดินป่าครับ โอ้ นี่ครับ ดูพี่น้อง ดูรอยเดิมนะ มันกระเด้าแล้วนะ เห็นตอนเข้ามาเนี่ย ต้องพุ่งออกครับ หักกินเลย โอ้ มีตอด้านซ้ายอีก ปีนมาแล้วนี่ โอ้ เรียบร้อยครับ ปีน ไม้น่าจะมีอยู่ 3 จุดครับ เดี๋ยวผมตอนนี้กำลังเดินทางไปเอาจุดที่ 2 แต่อยู่ติดทางแล้วตรงนั้น จะลำบากแต่รถเข้าออกนี่แหละ เป็นทางนะ ธรรมชาติครับ ยามเช้า วันนี้ลุกตื่นทำงานแต่เช้าครับ
ครับ
โอ้ เมื่อวานก็เรามาถึงกี่ทุ่มเมื่อวาน น่าจะเกือบ 2 ทุ่มครับ เมื่อวานเดินทางมาถึงนะ มาจากจอมพระ 200 กว่ากิโลครับ 200 หน่อยๆ ออกมาจากโน้นก็ประมาณบ่าย 3 ครับ มาถึงนี่ก็ค่อนข้างน่าจะมืดแล้วแหละเมื่อวาน ฝนตกหนักด้วย ทำงานไม่ได้ครับ ก็เลยต้องนอนรอ ไปนอนในตัวอำเภอเลยครับ แถวปั๊ม ธรรมชาติยามเช้า วันนี้เริ่มงานก่อน 8 โมงแล้วนี่ เพิ่งจะ 7 โมงครับตอนนี้ ไรนาแถวนี้ก็น้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ ข้าวงามมาก ช่วงเมื่อวานก็มากลับลำตรงนี้นี่ตอนกลับลำออกไปลำบากครับ ทางหักศอก
กระดาษบุษนในน้องบรายเนาะ
เป็นทางลูกรังครับ ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองหัวลิงครับ ตำบลม่วง30นะพี่น้องอำเภอม่วง30ครับอุบลราชธานี ที่นานๆได้มาเขตนี้นะ ส่วนมากไปแต่ทางอำนาจครับ ทาง มุกดาหารฝั่งนู้นครับ มาขึ้นไม้ดูนะ วันนี้น่าจะเต็มลำอยู่ คิดว่าน่าจะไม่หมดครับรวมกับอาทิยังไม่ตัด นี่ครับร่องรอยฝนตกเมื่อวานอู้ ผมอย่างแรงเลย
กระบี่แน่นอนถึงครับนี่เรือนี่กระบือนี่ไปบายกระบือเรือเธอน่ะนี่
นะ
มานั่งให้ลักยีเลยยังไง
คิดว่า แต่ผมว่าน่าจะไม่ถึงบ่ายนะเพราะว่าดูไปแล้วดูพี่น้องดูก้อนเมฆนะเริ่มก่อตัวแล้วครับ ต้องรีบเอาให้เสร็จแต่ช่วงเช้าครับ ออกให้ทันช่วงบ่ายนะ ขากลับเราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับเพราะว่ารถหนัก <laughs> กูไม่ดันแล้วเลย
ในจุดหมายเนาะ
งานก็ ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า มา3 คนครับ ก็คือคล่องทั้ง3 คนนะอันนี้พี่ใหญ่ก็มาขับรถครับนี่ คล่องตัวครับ ผมก็รออ่านท่อนไม้สูงอยู่ข้างล่างเลยก็รอยก แล้วก็มีน้องชายคอยคล้องสเตย์ครับมาอีกกับน้องชายคนหนึ่ง ทั้งหมด3 คนครับนี่ ทีมงานมาตรฐานเลย
มีรักจบรัก
นี่ครับมีแต่มาตรฐานวะ นอกเหนือจากทีมนี้ก็จะตะกุกตะกักหน่อยครับแต่วันนี้เรามาครบทีมทีมเวิร์ก
มีแม่แชมตูลองตูลอง ยูบูยังปะ
มาจุดถึงท่อนไม้ซุงแล้วครับ ตอนนี้เขาลากออกมาแล้วฮะ
ยูบูก่อนไหม
พี่โบ้เลยนี่เริ่มจากพี่โบ้เลยก่อนเลย เรียงไปเลยครับอยู่ตรงนี้ประมาณ 8-9 ท่อนครับ
น้องว่ายืมตังค์กันนะตังค์ช่วงนี้บอกเดี๋ยวเราจีบีเนี่ยบอก
เดี๋ยวให้แม่ยังได้
เดี๋ยวมองกะไหม
อ่ะเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีก เดี๋ยวดูที่จังหวะจอดเท้า เลื่อนอีก
ไปได้ดึงพอดีละ
อ๋อ เดี๋ยวจะเอา2-3ท่อนก่อนครับ
มาตรฐาน
แล้วก็มีข้างในนะพี่น้องข้างในนู้นครับไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะอยู่ฝั่งข้างในมี3จุดครับวันนี้นะ
เอาแค่นี้หมดเลย
เอาใกล้ยังไง นี่ต้นพืชกลุ่มนี่
ตอนนั้นเราจะหากันอยู่เนอะเลี้ยงหมดอีก
นะ เดี๋ยวจะได้จอดทำงานครับพี่น้อง โอ้ อีกหนึ่งเส้นทางครับ ขับเข้ามานี่ออกมาจากหมู่บ้านประมาณสักเกือบ3 กิโล4 กิโลนะพี่น้องโอ้ รุกรังครับแต่มันบาง โคลน หวาดเสียว ดูไรนาครับ ข้าวงามมากครับเขตนี้ เสียวลื่นมากครับทางแคบด้วยทางเข้านานะ ดูครับจุดหักทรงหักศอก
มารายไปไหน
คือเป็นในกลับรถบืนนี่
น่าจะได้นะ
ไม่รู้ว่าไม้ตรงไหนนะครับแต่ว่าเข้ามาลึกแล้วนะครับนี่3 กิโลกว่าๆ 4 กิโลแล้วมั้ง
บืนพวกนู้น บืนไปทางจะนี่บืนพวกนี้ เนาะ
แต่ไม่ห้าป่าลองกูปะนะ
ตรงเลยล่ะ ไม่ไปละ
มันจะเป็นดอนป่าแล้วนี่ไม้น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่า เข้ามาอย่างลึกนะครับนี่ เป็นเนินเขาครับนี่ ลึงเลยไหนเนาะ
เจอขนมแกอะไรกันด้วยครับ
เขตบ้านตำเยครับ ตำบลม่วง30อยู่บนครับนี่ตอนนี้ นะครับป่าอู้มีแต่ไม้ดูเลย อยู่ต้นใหญ่ๆครับ นี่ อู้
รถมันปูนเลยเนาะ โอ้ตายเลย
ดูไรนานะครับเนาะ เหมือนเขตทุ่งกะลาแล้วครับ เหมือนแถวท่าตูมแถวชุมพลครับนี่เหมือนเขตสุรินทร์เลย ห่างออกจากหมู่บ้าน 3-4 กิโลนี่มีแต่ทุ่งนาครับพี่น้องไม่มีบ้านคนสักหลัง ใส่หัวครับ น้ำอุดมสมบูรณ์มาก ถ้าไม่มีที่กลับรถนี่จบข่าว
ดูแอนติกา
ดูแกวนไปไหนหนูครับวนเข้าฝั่งนู้นครับ เข้ามาตามหัวหน้าเอาหน่อยหัวหน้าไปก่อน
หัวหน้าและชาวคณะตำบลบ้านผือ
เอาแต่เจ้าของไม้นี่ก็เหมือนนายกแล้วครับหนู
เดี๋ยวก็
ครูครับ
ดูนี่หรือเปล่านี่
ไหนดูไหน
นี่เนี่ย เล็กๆนี่ไม่ใช่มั้ย
เคยเรียกมันนั่นดู ลำบึกเลยแล้วนั่น2-3 ท่อนนั่นเลยนะมัน ถอยหมดถอยหมดเถอะพี่ ยิงหัวไปหมด เดี๋ยวถอยเข้าครับ เดี๋ยวผมจะลงไป ดูทางให้พี่ชายนะสักครู่ครับ อ่ะไปตามมาครับ เดี๋ยวมีจุดข้างในด้วย โอ้ น่าจะเต็มลำครับวันนี้ น่าจะเต็มบึ๊บเลยแหละ เลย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  อีกอีกอีก อาจารย์ก็ ซ้ายซ้ายซ้าย รถไถใหญ่มาลากนะครับ จุดนี้ครับ ไหนดูพี่น้องสีสันสวยงามมาก ลำต้นใหญ่ครับ อีกอีกอีก โอ้ โอเคครับพี่น้อง จะทำงานก่อนครับ
เบียดเอามีดมาแน่เอาผ้ามาแน่ เยอะมือแล้ว
เต็มแล้วครับ โยม เร็วโยมไง สัก10 คิวได้ครับ10 ถึง 11 คิวเลย10 ตันกว่าๆครับดิ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับครับ สุรินทร์ ยิง GPS มาจากจอมพระมาม่วง30นี่200 กิโลพอดีครับเป๊ะๆเลย ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงหน่อยๆ ขากลับก็เกือบ4 ชั่วโมงแล้วครับ เพราะว่าไปเรื่อยๆนะพี่น้องมันได้เหยียบครับ ตอนมานี่3 ชั่วโมง วิ่งอยู่ประมาณ 70-80 ครับ ลงมาดู ยางเบน ไม่ใช่เบาๆครับนี่น่าจะ12 ถึง 13 ตันครับคิดว่านะ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งครับ หักศอกหักศอก ทางก็ไปตามนาครับดิ จะได้ไปครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ เส้นทางการกลับบ้าน ทางเล็กมาก แต่ดีที่เขาโรยลูกรังไว้ครับ โอ้ พื้นทุ่งนาครับกว้างใหญ่ไพศาล น้ำแม่นาอุดมสมบูรณ์มาก
มองคือลูกอีสานเล่นกินเที่ยว
ฮะ
คือเสียงมันคือลูกอีสานเล่นกินเที่ยว
โอ้ไว้บอกคือเสียงเพลว อ่ะรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาตามรับชม
นะ
เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยมันคุยเหลือ
เดี๋ยวจะหาที่อาบน้ำก่อนนะ